สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลอยุธยานะคะ ตอนนี้จะมีงานนะคะ Summer Balloon นะคะ นี่จะมีการแสดงบอลลูนนะคะ นี่ตอนนี้กำลังจะเอาขึ้นนะคะ นี่ งานจัดวันที่ 25 ถึง 27 มีนานี้นะคะ และในงานก็จะมี
Food truck มี12 คัน
food truck นะ
อ่าใช่ใช่
นี่ในงานจะมี food truck นะคะ ขายอาหาร 10 กว่าคันนะคะ12 คันที่นับได้นะคะ นี่แล้วก็จะมีบอลลูนสวยมากเลยค่ะ ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงพาน้องๆมาดูมาชมได้นะคะ งานเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้บอลลูนกำลังจะเป่านะคะ เดี๋ยวเราพาชม บรรยากาศรอบๆนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆมาได้เลยนะคะ
มีวงดนตรีด้วย
นี่ มีดนตรีด้วยนะ
โฟกสองเลย
นี่ ดนตรีโฟกซอง ขับกล่อมเพลงให้ฟังนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สอขอนแก่นขายข้าวนะคะ ข้าวหมูแดง ข้าวขาหมู อันนี้ก็อีสานแซ่บๆนะคะ
ไปทำให้กินที่บ้านก็ได้เดี๋ยวเปิดครัว
<laughs> มีอาหารหลายประเภทเลย แล้วก็มีที่นั่งด้วยนะคะ นี่ นั่งกิน แต่ที่นั่งจะมีไม่เยอะนะคะ ร้านขายน้ำลองเซ่ซาบซ่าชื่นใจ ครับ ผัดไทยก็มานะคะ ผัดไทยหอยทอดนะ นี่บางร้านก็จะมี รับคนละครึ่งก็มีนะคะ อันนี้ร้านไอศครีมเด็กๆชอบ นี่ร้านไอศครีม ถูกใจถูกใจ นี่ร้านไอศครีม น้องๆหนูๆชอบใจ
เจออยากกินไอศกรีม
โอเค อันนี้ร้านอะไรสเต็กนะคะสเต็กเบอร์เกอร์ก็มานะคะ งานจะจัดอยู่ ลานข้างหน้าของเซ็นทรัลนะคะ วันที่ 25 ถึง 27 มีนานี้นะคะ อันนี้ร้านข้าวผัดปู ร้านกาแฟ Sweet Coffee นะคะ ไก่แซบก็มา แล้วก็ทาโกยากินี่
แล้ว
เลือกกินได้เลยนะคะในร้านนี้เข้าโครงการด้วย เด็ก
ตัวอะไร
<laughs> ตุ๊กแกน่ารัก <laughs> นี่อยู่ข้างหน้าเลยนะคะลานข้างหน้าของเซ็นทรัลอยุธยาเนาะ
ได้มานะ
จะเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
ครับผมเราจะมาดูบอลลูนนะ
ไฟเริ่มติดแล้ว
ถ้าใช่กันต่อนะครับผมคอนเซ็ปต์เราสองคน
ไม่ร้อนแล้วนะคะ บรรยากาศดี
และเราเพลงแรกนะครับผมครับผมเราจะไม่ได้จ้านะครับ
ลมแรงลมแรง ลมแรงก็ยังจะขึ้นไม่ได้ เออ โอเค ใครอยู่ใกล้ๆละแวกนี้ก็มาได้เลยนะคะ
มาเลย
ที่ไหนนะ
จะหมดเวลาแล้ว
เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
อยุธยา
อยุธยาครับหน้าเซ็นทรัลอยุธยาเลย
งานมีวันที่ ลานข้างหน้าเนาะงานมีวันที่ 25 ถึง 27 นะคะ
25 ถึง27 ใช่ครั บรีบมากันไวๆก่อนที่เขาจะเลิกงานนะครับ
<laughs> อ่ะบ๊ายบายก่อนครับ
รีบมาเลยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนฝากกดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย
ช่องครัวสากใหญ่ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนเด้อ
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใจฉันทั้งใจ